ต้องใช้คำว่าเย็นที่สุดในรอบนี้ค่ะ ไปดูภาพถ่ายดาวเทียมกันนะคะ จะเห็นเลยว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนนี่แผ่ลงมาตอนบนของประเทศไทยแล้วนะคะ อากาศจะเย็นลงเรื่อยๆค่ะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยฉบับล่าสุดฉบับที่ เก้า เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตอน สิบเจ็ด นาฬิกา โดยระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วทำให้ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคอีสานลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางและตะวันออกอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่นะคะ และอุตุยังคาดการณ์ด้วยนะคะ เฉพาะของกรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังอากาศเย็นลงได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ ต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เลยค่ะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ วันพรุ่งนี้เย็นที่สุดแล้วในรอบนี้
หนาวที่สุดในรอบนี้
หนาวเลยใช่ไหมคะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะสูงสุด
หนาวนะ
สูงสุดของพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็จะเย็นไปถึงคริสต์มาสนะคะ วันจันทร์พอ ยี่สิบหก ธันวาคมอุ่นขึ้นเลยค่ะ <laughs> ถามต่อไปว่าแล้วเอ้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อากาศเป็นยังไง
ยังไง
อุตุบอกว่าก็จะอุ่นขึ้นอีกค่ะ
ครับ เออ